สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน กับเกม Violence นะครับผม เมื่อก่อนนะผมเคยเล่นไปรอบหนึ่งแล้ว แต่แบบว่า ช่วงนั้นผมอะติดเกมอื่นอยู่ แล้วก็แบบเลื่อนๆหาดูเอ้ยเจอแมปนี้พอดี ผมเลยกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่ง มันอัปเดตฮาโลวีนพอดีด้วย ผมมาเล่นทีหลังนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเรา เริ่มเล่นกันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เริ่มเลยนะ โอเค อะไรเนี่ย เอ้ย Dark Souls เนี่ย มา ผมไม่เคยเล่นตระกูลพวก Dead by Daylight เลยนะ ไม่รู้ว่าผมจะเล่นเก่งหรือเปล่า มา ซ่อมไฟกันเลย ซ่อมไฟกันเลย อุ้ย พัง ต้องเปลี่ยนที่แล้ว เอ้ย ไปแล้ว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  Let's go พี่อย่าตามผมสิ ผมไม่สนุกหรอกนะ อะไรคนอื่นนู่น เฮ้ย โดนไปรอบหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมารับหน่อย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยมันยังไล่ไม่หยุดเลย เพื่อนโอ้โหเพื่อนสมภาษ ผมหนีก่อนผมหนีก่อน ผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ เฮ้ย ว้าว ไปแล้ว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  เฮ้ยเพื่อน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  รับหน่อยรับหน่อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ผมยังไม่ได้ซ่อมเลยให้ผมซ่อมหน่อยดิ เขาเอาสุดไงคนนั้นอะ เร็ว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  ผมจะไม่พลาดอีก อู้ ไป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 ช่วยเพื่อนเร็ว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  เสียง เหลือทั้ง3เครื่องนะ โอ้ยเลือดผมเหลือครึ่งหลอด มีเครื่องไหนที่ยังไม่ได้อันนี้นี่ อย่าล่อมาทางนี้นะ เร็วน้อยเร็วน้อย ไม่ทันได้ซ่อมอะไรเลยโอ้โห ใจเย็นสิครับ เพื่อนโดนอุ้มไปแล้ว โดนเสียบ เฮ้ยตาดียังเจยเราว่า เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เร็วหน่อยเพื่อนเร็วหน่อย ผมจะไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่ทันเลยอ่ะแบบนี้แคบอยู่เนี่ย หาเครื่องปั่นไฟก่อนหาเครื่องปั่นไฟ ทำไมโลกเรามันกลมอย่างเลย ให้ผมได้ซ่อมหน่อยไม่ได้เหรอ พี่เขียว พี่เขียวน็อกแล้วเหรอ สวยเหลืออันนึงเหลืออันนึง ขอโทษนะเพื่อนผมขอซ่อมก่อนเดี๋ยวไปช่วย เร็ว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  นิดเดียวนิดเดียว ไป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  โอ้โห ไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน โถ่เอ้ยจะจุกซะหน่อยโอ้ ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ไปติดฆาตกรนะโอ้จะจุกหลบซะหน่อยโอ้โห ทันไหมทันไหมโอเคสวยเพื่อน ไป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 ซ่อมเครื่องนี้เสร็จ เร็ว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  ฆาตกรไล่คนนั้นอยู่สวย รอไว้เพื่อนรอไว้รอไว้ เปิดอยู่ผมเปิดอยู่ผมเปิดอยู่ เร็ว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  ทันไหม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  ไม่ทัน โอ้ย โถ่เอ้ยโถ่เอ้ย โห โถ่เอ้ยอีกนิดเดียวเองอะ เฮ้ยผมโดนไปสองรอบแล้ว สวยเพื่อนสวยสวยสวยไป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  อุ้ยสามรอบแล้วสามรอบเลย ไป ขอโทษนะเพื่อน ขอโทษนะเพื่อนดูไปแล้ว เร็ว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  อย่าเพิ่งมาตอนนี้อย่าเพิ่งมาตอนนี้ เดียว เดียว เดียวรู้ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไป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 แล้ว โอ้ย ตาย รอด โอ้ยเสียวเลย เกือบไม่ทันนะเมื่อกี้แบบจ่อหลังผมมาแล้วเมื่อกี้ โอ้ย สีซาดเลย ด่านอะไรเนี่ย ไป let's go โอ้ยเจสัน เช็ด ไปแล้วไปแล้วพลาดพลาด ไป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  อืม เฮ้ยรถเร็วรถเร็ว เฮ้ยวินวอล์กเหรอ เขาล่องหนเขาล่องหน ไปไหนอะเอาไปนู่นแล้ว โอ้ย3 คน 5 เครื่องอะ จะไหวเหรอ โอเคเสร็จแล้วหนึ่งเสร็จแล้วหนึ่ง ต้องไปช่วยพี่เขียวอ่ะ ไปไปไป <laughs> พี่เขียวโดนอีกแล้ว โอ้พี่เขียว โดนเสียบไหนน่ะเฮ้ยใกล้ๆอยู่ จ้า ตาดีนะเรา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยโดนไปหนึ่งนัด <laughs> ทำไร โอ้พี่เขียวพี่เขียว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย จุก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  เฮ้ยจุก เฮ้ย โอ้โหพี่เขียวไม่เอาจริงเลยพี่เขียว พี่เขียวโดนตลอดนะ เฮ้ยเฝ้าของทำเสร็จนะเฝ้าผลของทำเสร็จนะ <laughs> เฮ้ยดูดิดูของพ่อผมนี่ เฮ้ย เฮ้ยทำไร ไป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  พี่มืดโดนพี่มืดโดน โอ้ โหพี่เขียว ไม่รอด เอ้ย โถ่เอ้ยแพ้แล้ว โอ้ยเจ็บ อุ้ย โอกาส 4% โอ้ย อีกทีนึงเนี่ยผม ดุยแน่นอน ไงดีเนี่ย เออ โอ้ โถเอ้ย โอ้โหพี่เขียวแม่งจริงเลยพี่เขียว โอ้ย แพ้ซะแล้ว โอเค โอ้วันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่า ได้กลับมาเล่นผมก็ก็ตื่นเต้นเดียวเลย ถ้าวันหลังเอ้ยผมอยากกลับมาเล่นเดี๋ยวผม จะมาเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้ผม ไปพักก่อนแล้วโอเคบ๊ายบายครับเจอกันครับผม